สุกแล้วครับเมนู หมกหน่อไม้ สูตรหมกหม้อนะครับ เอฟ ซี ครับดูหน้าตาครับ นี่ครับสุกแล้วครับ ตักเลยนะครับ เมนูนี้ถือว่าเด็ดครับ นี่ครับดูหน้าตาชัดๆครับ เอฟ ซี ครับ หมกหน่อไม้ใส่หมูครับ สูตรหมกหม้อครับ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับ เอฟ ซี ครับ มาลองชิมกันเลยครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับข้าวเหนียวร้อนๆครับ จ้วงคำแรกครับลูกโดดด้วยครับ ร้อนมากครับ เด็ดมากครับ ฝากเมนูด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ครับ เมนูหมกหน่อไม้ครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ